สวัสดีครับ วันนี้ผมมีของมา รีวิวให้ชมกัน มันคืออะไรนะครับ อยู่ใน นี่ ยาวนะครับ ค่อนข้างยาวเลย แล้วก็มีน้ำหนักพอสมควร นะครับ เพิ่งมาถึงวันนี้นั่นเอง มาเดี๋ยวมาแกะดูกันนะครับว่า ข้างในมันมีอะไรนะครับ เราต้องแกะยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวนะ ผมต้องหาวิธีแกะก่อน น่าจะต้อง น่าจะต้องกรีด กรีดรอบๆนี้ก่อน คิดว่านะ กรีดรอบๆ อ่ะ ใช่ กรีดแล้วนะครับ แล้วเราก็เอาของ ข้างในออกมา โอ้ มันเอาออก ตึงพอสมควรนะครับ ตึงเลย อ่า หมดยัง โอเค หมดเรียบร้อยนะครับ ตัว ตัวแพ็กเกจที่ห่อมาก็มีความ หนักอยู่พอสมควร แต่ ค่อนข้างชอบตรงที่มันซับแรง ได้ดีนะครับ แล้วก็แข็ง มากด้วยนะครับ ก็คือเป็น เป็น เป็นกระดาษนี่แหละ เป็น เป็นเหมือนแกนนะครับ อาจจะเป็นแกนม้วนอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ยาวๆประมาณนี้นะครับ ก็ ดีมากเลยนะครับ ใช้แกนแบบนี้ห่อ มา ต่อมานะครับ มันคืออะไรรูปร่างหน้าตาแปลกๆ แกะดูกันดีกว่า โอเค เอาออกไปแล้วหนึ่งอันนะครับ อีกอันก็ เอาออกไป นะครับ ดูซิมันคืออะไร โอ้ นี่นะครับ มันคือ มันคือธนูนั่นเอง เป็น ธนูหมิงนะครับ เป็นธนูหมิง หมิง คันนี้ ยี่สิบห้า ปอนด์ เดี๋ยวขอดูสายก่อน อ่ะ โอเค อันนี้ซื้อมาจากพี่โย่งนะครับ พี่โย่ง พี่โย่ง เพจโย่งส่อง ซุ่มมั้งธนู ประมาณนั้น โอ้ ชอบมากเลยนะครับ มี ลิงมาให้เราด้วยนะครับ เป็น nocking point นั่นเอง นะครับ พอให้ nocking point มาแล้วทีนี้ก็ประกอบกันไม่ยากละ เดี๋ยวผมขอดูวัสดุก่อน ตัวนี้ที่เท่าที่ทราบเป็นไฟเบอร์กลาสนะครับ บางไม่หนาเพราะว่าเป็นคันแค่ ยี่สิบห้า ปอนด์นะครับ เป็นธนูหมิง ก็ รูปทรงสวยนะครับ หน้าตา หน้าตา หน้าตาเขาจะประหลาดประหลาดนิดนึงนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวพอขึ้นคันแล้วมันจะสวยมากเลย มันจะโค้งกลับมาเนี่ย อ้อ ลักษณะนี้นะครับ <laughs> เนื่องจากพอมันเป็นคัน ยี่สิบห้า ปอนด์เนี่ย ผมสามารถใช้มืองอได้นะครับ อย่างเงี้ย ได้ไม่มีปัญหา ที่ ที่ไม่สั่งคันหนักกว่านี้มานะครับ ที่ไม่สั่งคันหนักกว่านี้มา เพราะว่า อ่า มันเป็นธนู อ่า traditional นะครับ ประเภทก็คือ ประเภท traditional แหละ แต่ว่าตัวคันนะมันเป็น เอ่อ historical bow เลยนะครับ เป็นคันแบบ ตามประวัติศาสตร์เลยนั่นเอง ก็คือมันจะไม่มีหน้าต่างคันให้เราวางลูกธนู นะครับ ทีนี้พอมันไม่มีหน้าต่างคันเนี่ยมันจะยิงยากแล้วการ ยิงคันหมิงเนี่ยหรือว่าคันทางเอเชียนะครับ ถ้าตามวิธีการยิงของเขาก็คือเขาจะใช้นิ้วโป้งเกี่ยวสายแล้วก็พาดลูกด้านขวาแล้วก็ยิง เพราะผมไม่เคยยิงแบบนี้มาก่อนนะครับ ก็เลย ก็เลยเอาคันเบามาก่อนเลยนะครับ เอาคันเบามาก่อนเลยจะได้ หัดกันง่ายๆ แล้ว ทางไหนคือ upper lower ล่ะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่คิดว่าน่าจะขึ้นได้ ทางไหนก็ได้ อ่า แล้วก็เดี๋ยวดูวัสดุก่อน ตรงนี้เป็นหนัง ตรงด้ามจับเป็นหนังแท้นะครับ แล้วก็มีหนังกระเบน สองข้างเลย คือตำแหน่งพาดลูกอะแหละ เพราะว่าหนังกระเบนมันจะ เสียดสี รับแรงเสียดสีได้ดีกว่า นะครับ มาเรา ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้ว เรามาขึ้นสายกันเลยดีกว่า สายผมเข้าใจว่าเราอาจจะต้อง สปินมันหน่อยนะครับ เดี๋ยวขอเช็คก่อน ขอเช็คก่อนนะครับว่า มันหมุนอะไรทางไหนนะครับ อืม โอเค ขอตีเกลียวนิดนึง แล้วเราก็จะขึ้นสายกัน โอ้ มันขึ้นยากมากเลย อู้ ขึ้นถูกขึ้นผิด โอเค ขึ้นสายเรียบร้อยแล้วนะครับ อืม รูปทรง รูปทรงประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เลย สวยนะ สวย พอมี knocking คือพอมี knocking point มาให้แล้วก็ คัน ยี่สิบห้า ปอนด์ผมว่าเป็นคันที่ สามารถยิงยิงเอาสนุกได้นะครับ อืม แต่เป็น เป็นคัน ยี่สิบห้า ปอนด์ที่เบามากเลย เบาคือน้ำหนักคันก็เบาแล้วก็ อ่า น้ำหนัก น้ำหนักดึงนะครับ เป็น เป็น ยี่สิบห้า ปอนด์ที่ ที่ดึงง่ายกว่า กว่าคัน recurve ยี่สิบห้า ปอนด์ งงไหม เป็น เป็นคันหมิง เป็นคันหมิงน้ำหนัก ยี่สิบห้า ปอนด์ที่ ที่ออกแรงดึงได้ง่ายกว่าคัน recurve ยี่สิบห้า ปอนด์ อาจจะเป็นเพราะรูปทรงธนูผมเดาก่อน แล้วก็ตัววัสดุริมที่ตรงนี้เป็น เป็นไฟเบอร์กลาสชิ้นเดียว แต่ถ้าเป็น recurve เนี่ยมันจะเป็นไฟเบอร์กลาสแล้วก็ประกบกับวัสดุประเภทไม้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวลองเอาลูกมาวางดูดีกว่า แต่ยังไม่ยิงนะครับ เพราะว่าตอนนี้ไม่มี backstop อะไรอยู่ในบ้านเลยเดี๋ยวลองวางลูกดู แต่คลิปนี้ยังไม่ยิงนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะยิงให้ดู อันนี้ อันนี้ผมวางผิดนะ ถ้า ถ้าวางกันตำแหน่งจริงๆต้องวางอีกข้างหนึ่ง อันนี้ที่ผมถาม ผมถามมาบอกว่า ถ้า ถ้าเราใช้สามนิ้วเกี่ยวใต้ลูกแบบ T under นะครับ ถ้าจะยิงคันนี้ยิงได้ไหมก็ทาง ทางผู้ขายนะครับ ทางพี่โย่งก็บอกว่ายิงได้ แต่ว่าเวลายิงเราจะต้อง เอียงคันนะครับ เอียงคันแล้วก็ ถึงจะยิงได้ อ่า แล้วก็เป็นคันที่ไม่มีไม่มีหน้าต่างคัน พอไม่มีหน้าต่างคันหมายความว่าลูกธนูเนี่ย มันจะต้องวางอยู่บนมือเรา แบบนี้นะครับ แบบนี้เลยคือคือใช้มือเราอ่ะมือมือเราเนี่ยมือเราอ่ะเป็นเป็นหน้าต่างคันในการวางลูก แล้วถ้าเกิดยิงอีกแบบหนึ่งซึ่งตาม แบบฉบับของคันนี้คือยิง โดย ใช้นิ้วโป้งเกี่ยว แบบนี้ นะครับ ผมก็ยังยิงไม่เป็นนะแบบเนี้ย มันจับอะไรยังไง จับอย่างนี้เหรอ แล้วก็ยิง อย่างเงี้ยนะครับ ใช้นิ้วโป้งเกี่ยวฮะ แล้วก็ยิงฟิวออกไป อ่า แต่อย่างที่บอกว่าคลิปนี้ยังจะไม่ยิงนะ พอดีตอนแรกเข้าใจว่าคันที่มาเนี่ยยังไม่มี nocking point นะครับ แต่พอประกอบแล้วโอเค มี nocking point มาให้แล้วเป็นแบบ แหวนโลหะทองเหลืองนะครับ บีบมาเลยก็ ก็ประทับใจดีนะครับ ไม่ต้องมาหาจุด nocking point ละ แล้วก็ใส่ ใส่ลูกนะครับ ใส่ลูก แล้วก็ ง้างยิงได้เลย อ่า แล้วจริงๆการยิงแบบใช้นิ้วโป้งเกี่ยวหรือแบบ อ่า อะไรนะ ตั้ม ตั้มอะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับ ก็ พอมันเป็นคัน ยี่สิบห้า ปอนด์เนี่ย มันน้ำหนักดึงไม่ได้มาก มันเบาเพียงพอที่ผมจะใช้ นิ้วนะครับ ปกติอะ เกี่ยวแล้วยิงได้เลยนะครับ แบบตั้มดอ อ่า เธอนึกออกแล้ว ตั้มดอ ตั้มดอ นะครับ โอเค ประมาณนี้ คันค่อนข้างสวย นะครับ สวยมากเลยใช้ยิงเล่นได้อะ ราคาก็ไม่ได้แพงนะครับ อืม ราคาไม่ได้แพงมาก เดี๋ยวถ้ายิงจนแบบว่า มีทักษะกับธนูประเภทนี้แล้ว ผมอาจจะมีการ เพิ่มน้ำหนักปอนด์ขึ้นมานะครับ อาจจะเป็นสักสามสิบ สี่สิบ เพราะว่ามัน มัน มันดึง มันดึง มันดึงไม่ยากอ่ะ แล้วทรงคันมันสวยมากเลยดูนะ เนี่ยคือคือทรงคันมันค่อนข้างสวยนะครับ แล้วเป็นธนูที่แบบเออน้ำหนักเบาอ่ะจับแล้วแบบว่า กระชับมืออ่ะ เขาว่ามันเป็นเหมือนอะไรธนูหลังม้าเหรอ คันสั้นๆนะครับสั้นมากเลยนะที่ประตูผมแค่นี้เอง อืม ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาลองยิงให้ดูกันคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับคันธนู ก็โอเคเลยนะครับค่อนข้างประทับใจอะราคามันไม่ได้แพงมาก ลองเอามายิงเล่นดูนะครับยี่สิบห้าปอนด์ โอเคครับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้เดี๋ยวคลิปหน้า มายิงให้ชมกัน โอเคครับ สวัสดีครับ